วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารปฏิบัติการ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อพสธ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ณ ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมภูสิงห์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ลักษณะเป็นอาคารสองชั้นประกอบด้วยห้องปฏิบัติการ ห้องสำนักงาน ห้องประชุม ห้องจัดนิทรรศการ และห้องงานระบบไฟฟ้า ใช้สำหรับเป็นศูนย์ถ่ายทอดงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช เนื่องมาจากพระราชดำริ และเทคโนโลยีสู่ชุมชน ศูนย์ประสานงานเครือข่ายการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชในจังหวัดกาฬสินธุ์ ตลอดจนเป็นสถานที่สำหรับศึกษาวิจัยและบริการด้านวิชาการ ที่น้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ในการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรของชาติอย่างยั่งยืน โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการดำเนินงาน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช เนื่องจากเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน ห้าสิบ ราย จากนั้นทรงพระดำเนินเข้าภายในอาคาร ทอดพระเนตรนิทรรศการกิจกรรมการขับเคลื่อน โครงการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ประกอบด้วย การนำโครงการพระราชดำริ อพสธ มาใช้พัฒนาคุณภาพพลเมืองของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งมีแนวทางการดำเนินงาน สาม กรอบ แปด กิจกรรม ได้แก่กรอบการเรียนรู้ทรัพยากร กรอบการใช้ประโยชน์ทรัพยากร และกรอบการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากร สารสนเทศงานวิจัยนวัตกรรม และทรัพย์สินทางปัญญาของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ได้แก่กระบวนการอบแห้งไม้ไผ่ โดยเครื่องอบแห้งไม้ไผ่ ด้วยคลื่นไมโครเวฟ ร่วมกับระบบลมดูด เพื่อนำมาประดิษฐ์เป็นพวงมาลัยไม้ไผ่ ใช้ในงานประเพณีบุญข้าวประดับดิน การพัฒนาไก่พื้นเมืองในจังหวัดกาฬสินธุ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และด้านงานวิจัยได้แก่โครงการต่างๆเกี่ยวกับสมุนไพรมหาดตั้งแต่ขั้นตอนการผลิต การขยายพันธุ์ การสกัด การเก็บรักษา และการแปรรูป ผลงานวิชาการของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ อาทิ โครงการจัดทำฐานข้อมูลใบลาน และจารึกภาคพื้นลุ่มน้ำเปล่า สู่ระบบฐานข้อมูลดิจิตอล เพื่อเป็นการอนุรักษ์และเก็บรักษาข้อมูลให้อยู่ได้ยาวนาน การใช้สมุนไพรเพื่อความงามของชาวภูเขา ชาวภูไทย และเครื่องขอดเกล็ดปลาระบบอัตโนมัติ ศูนย์แม่ข่ายและศูนย์ประสานงาน อพสท มกส ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นของจังหวัดกาฬสินธุ์ตามแนวทางของ อพสท ปัจจุบันมีโรงเรียนและสถานศึกษาที่เป็นสมาชิกงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนจำนวน เจ็ดสิบสาม แห่งและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นสมาชิกฐานทรัพยากรท้องถิ่นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แห่ง นิทรรศการฐานทรัพยากรท้องถิ่นและสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนซึ่งอพสท มกส มีเป้าหมายในการส่งเสริมให้สมาชิกมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ทรัพยากรในท้องถิ่นอย่างยั่งยืนเช่นการเพาะขยายพันธุ์ไข่ผำซุปเปอร์ฟู้ดประโยชน์สูงจากท้องถิ่นของโรงเรียนเทศบาลสี่เฉลิมพระเกียรติจังหวัดกาฬสินธุ์และการแปรรูป บักแข้งขมหรือมะแว้งเพื่อสมุนไพรท้องถิ่นเป็นชาและยาอมสมุนไพรแก้เจ็บคอของโรงเรียนเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมศูนย์วิจัยและฝึกอบรมภูสิงห์ศูนย์เรียนรู้และห้องปฏิบัติการขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่เข้ากับผู้ประกอบอาชีพในท้องถิ่นให้ได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติเพื่อนำไปใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาอาชีพได้แก่การปลูกสมุนไพรการเลี้ยงกระบือโคนมโคเนื้อสุกรแพะไก่กุ้งก้ามกรามและหงส์ดำและการปลูกและการปลูกผักไฮโดรโปนิกแนวตั้งด้วยระบบแสงเทียม เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารพุทธยานรังสีมหาทานบารมีประชานาคูสามัคคีอนุสรณ์ณโรงพยาบาลนาคูอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยการอุปถัมภ์จากพระครูวินัยทร วันธนาญาณวโร เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธยานรังสีและคณะสงฆ์วัดป่าพุทธยานรังสีจังหวัดขอนแก่นตลอดจนศิษยานุศิษย์และประชาชนชาวอำเภอนาคูร่วมสมทบทุนก่อสร้าง เป็นโรงพยาบาลขนาด สามสิบ เตียงมีแพทย์พยาบาลและบุคลากรรวม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คนให้บริการผู้ป่วยนอกเฉลี่ยวันละ สองร้อย คนส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง โอกาสนี้ทอดพระเนตรภายในอาคารมีหน่วยสำหรับฟอกไตและตรวจสุขภาพแบบองค์รวมรองรับผู้ป่วยโรคไตที่มีจำนวนมากขึ้นและมีความยากลำบากในการเดินทางไปฟอกไตที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการพระราชประวัติพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมวงศานุวงศ์ในพื้นที่อำเภอนาคู นิทรรศการผ้าลายอัตลักษณ์พื้นถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับเครือข่ายโอท็อปได้จัดทำโครงการทอผ้าลายอัตลักษณ์ประจำอำเภอ สิบแปด ผืน สิบแปด ลาย สนองพระราชปณิธาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อาทิ ลายนาค หัวซ้อง ลายประจำอำเภอนาคูแรงบันดาลใจจากคติความเชื่อเกี่ยวกับพญานาค แสดงถึงความรักการเกิดใหม่ สู่มรดกในชีวิต และผ้าไหมแพรวาลายพันมหาพันธ์ของอำเภอคำม่วง ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากดอกพันมหา แสดงถึงความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โอกาสนี้นายอุทัยสิงห์ทองพัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้แทนของ สิบแปด อำเภอ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าทอลายอัตลักษณ์ประจำอำเภอจำนวน สิบแปด ผืน